ดูด่วนๆ บีจี ปลดอิชิอิหลังผลงานไม่ดีตกรอบชิงแชมป์อาเซียนเจ้าตัวต้องกลับไปพักใจญี่ปุ่น ขณะที่บุรีรัมย์ดึงแคสเปอร์ยุงเคอร์ระดับท็อปเจลีกเกิดอะไรขึ้นติดตามในคลิปนี้ครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยนะครับคลิปนี้ก่อนเข้าสู่เนื้อหาแนะนำนี่เลยนะครับเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้ดูกันด่วนๆนะครับโอ้โหเกิดเรื่องราวข่าวใหญ่ของวงการฟุตบอลไทยนะครับ บีจีปทุมยูไนเต็ดทีมยักษ์ใหญ่ในศึกฟุตบอลไทยลีกนะครับล่าสุดเนี่ยมีการปลดแล้วก็แยกทางมาซาทาดะอิชิอิอดีตเฮดโค้ชทีมชาติไทยเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากตกรอบศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรอาเซียน ถือว่าเป็นข่าวช็อกแฟนบอลอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่า บีจี เพิ่งแต่งตั้งอิชิอิมาคุมทีมนะครับหลังจากเจ้าตัวถูกปลดออกจากทีมชาติไทยคุมทีมไป 20 นัดแบ่งเป็นชนะ 10 เสมอ 5 แล้วก็แพ้ 5 แต่ถ้าว่าคือ บีจี ตอนนี้เหลือลุ้น บอลถ้วยรายการเดียวคือลีกครับนอกนั้นตกรอบหมดแล้วทั้งบอล FA ครับ AFC Champions League 2 แล้วก็ชิงแชมป์สโมสรอาเซียนขณะที่ในลีกก็ลุ้นแชมป์ลำบากนะครับ ก็เลยทำให้การแยกทางครั้งนี้เกิดขึ้นถือว่ามาไวไปไวมากนะครับ คือต้องยอมรับช่วงหลังเนี่ย บีจี ในการทำทีมของอิชิอิเนี่ยก็ดู drop ๆไปแตกต่างจากช่วงแรกแล้วก็รูปแบบและวิธีการเล่นเนี่ยมันก็ยังไม่ได้เห็นอะไรชัดเจนสักทีโดยเฉพาะในเกมล่าสุดชิงแชมป์สโมสรอาเซียนที่เสมอเซลังงอนี่คือฟางเส้นสุดท้ายนะครับเพราะว่าเซลังงอเนี่ยเหลือ10คนด้วยแต่ บีจี ก็ไม่สามารถเอาชนะได้แล้วก็ช่วงท้ายเกมเนี่ย ก็ไปเลือกเคาะนะครับ สุดท้ายก็ไม่รอดนะครับถือว่า บีจี นี่ ปลดไวมากนะ ยังมีสัญญาแต่ก็ปลดเลยนะครับโอ้โหเรียกได้ว่า อิชิอิเป็นอีกหนึ่งครั้งที่จะต้องตกงาน คือต้องรอดูหลังจากนี้ว่าอิชิอิจะกลับญี่ปุ่นไปรักษาสภาพจิตใจหรือเปล่าเพราะเป็นช่วงเวลาที่ไม่ค่อยดีสำหรับเจ้าตัวนะครับถูกปลดจากทีมชาติไทยถูกปลดจาก บีจี คงจะทำงานในประเทศไทยเนี่ยยากแหละเจ้าตัวจะต้องกลับไปพักฟื้นสภาพจิตใจที่ญี่ปุ่นหรืออาจจะไปทำงานที่ประเทศอื่นก็เดี๋ยวรอติดตามอนาคตของมาซาทาดะอิชิอิแล้วกันนะครับก็เรียกได้ว่า แยกทางเป็นที่เรียบร้อย ส่วน BG ปทุมน่าสนใจว่าเฮดโค้ชคนใหม่เข้ามาจะเป็นใคร เพราะตอนนี้เนี่ยก็เปลี่ยนโค้ชค่อนข้างบ่อยเหมือนกันนะครับ ก็ยังหาโค้ชที่ใช่ไม่ได้สักทีอิชิอิที่คิดว่าน่าจะใช่ เพราะเป็นถึงระดับแชมป์เจลีกดีกรีทีมชาติไทย แล้วที่สำคัญคือ เขาก็ไปดึงผู้เล่นดีกรีเจลีกนักเตะญี่ปุ่นมาเพียบเลยนะสำหรับ BG ในช่วงหลัง ใช้โค้ชญี่ปุ่น นักเตะญี่ปุ่นก็ยังไม่ใช่อีก ก็ต้องเดี๋ยวรอดูว่าจะไปเลือกเวไหนหลังจากนี้นะครับ คือก็เป็นทีมที่แฟนบอลชาวไทยติดตามแหละ เพราะว่ามีนักเตะชื่อดังมากมายระดับซูเปอร์สตาร์การจัดการยอดเยี่ยม คือภาพลักษณ์สโมสรในเรื่องของ แฟนบอลสนามทุกอย่างดีหมด แต่อยู่ที่ผลงานตอนนี้มันยังไม่ดีสักที นี่คือปัญหาของ BG นะครับ เดี๋ยวดูว่าการปลดอิชิอิแล้วโค้ชคนใหม่เข้ามาเนี่ยจะเป็นใคร แล้วโค้ชคนใหม่ที่เข้ามาเนี่ยจะตั้งแบบถาวรเลยหรือเปล่า ก็ยังไม่ทราบเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าเดี๋ยวฤดูกาลมันก็จะจบแล้ว โหรอลุ้นกันนะครับ แฟน BG ช่วงนี้ก็เรียกได้ว่าต้องลุ้นหนักกับทีมหน่อยนะครับ เกิดการเปลี่ยนแปลงอีกหนึ่งครั้งสำหรับ BG ปทุม ก็เดี๋ยวดูว่าจะดีขึ้นหรือไม่ ส่วนทางฝั่งอิชิอิก็เดี๋ยวจะตามมองว่าหลังจากนี้เจ้าตัวจะไปอยู่กับทีมไหน แต่ผมเชื่อว่า ทำงานในไทยคงยากเหมือนกัน และทั้งค่าตัวค่าเหนื่อย รวมไปถึงด้วยผลงานในช่วงหลัง ก็ยังไม่ค่อยดีนะครับ คุณผู้ชม ก็น่าจะต้องไปพักสภาพจิตใจอ่ะคืออาจจะต้องกลับไปที่ญี่ปุ่น กลับไปอยู่ญี่ปุ่นนะสำหรับอิชิอินะครับ แฟนๆล่ะคิดเห็นยังไงบ้างทั้งแฟน BG แฟนอิชิอิเพราะแฟนอิชิก็มีเยอะเหมือนกันใช่ไหมล่ะ ที่เคย เป็น FC ตั้งแต่ทีมชาติไทยก็คอมเมนต์เข้ามากันได้นะครับ ในคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวใหญ่แล้วก็มาไวไปไวจริงสำหรับอิชิอิ แล้วก็ BG ไม่ทน ตอนแรกผมนึกว่าจะให้เวลาอีกสักพักจนจบฤดูกาลใช่ไหมแต่ BG ไม่ทนแล้วเลยเลือกทำการปลดอิชิออกจากการเป็นเฮดโค้ชนะครับ จากนั้นขยับไปดูเรื่องราวของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกันหน่อย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ย คือสุดท้ายผลงานก็เอาตัวรอดได้ในชิงแชมป์สโมสรอาเซียน ในไทยลีกก็ลุ้นแชมป์ก็คือพูดง่ายๆว่ายังคงอยู่ในเส้นทางทุกถ้วย ล่าสุดเนี่ยบุรีรัมย์นะครับเสริมทัพด้วย ความโหดมาก ไปดึงตัวแคสเปอร์ยุงเคอร์นะครับ แคสเปอร์ยุงเคอร์เนี่ยเป็นศูนย์หน้า ระดับท็อปของเจลีกในช่วงหนึ่งเลยนะครับ มาอยู่กับอุระวะเรดเดมอนเนี่ยก็ยิงประตูกระจุยกระจาย เท้าซ้ายเฉียบคมมาก คือเป็นนักเตะหนึ่งคนที่ตอนนั้นน่ะทีมเจลีกเนี่ยว้าวมากที่อุระวะไปดึงเกรดแบบนี้มาได้ แต่จากนั้นฟอร์มก็ค่อยๆ drop ลงเรื่อยๆ จนย้ายไปอยู่กับนาโกย่าแกรมปัส แต่ผลงานช่วงหลังของยุงเคอร์กับนาโกย่าด้วยอาการบาดเจ็บ แล้วก็โอกาสลงสนามเนี่ยค่อนข้างน้อย และสัญญาเจ้าตัวก็หมดกับนาโกย่าแกรมปัส ซึ่งผมก็ได้ยินข่าวมาเมื่อ 2 เดือนที่ผ่านมาว่ายุงเคอร์อยากย้ายมาเล่นไทยลีก แต่ติดอย่างเดียวคือปัญหาค่าเหนื่อย เพราะว่าระดับยุงเคอร์นี่รับหลัก น่าจะเกือบ2 ล้านอ่ะใช่ป่ะยุงเคอร์รับอยู่ที่ญี่ปุ่นนะ ก็ผมก็มองว่าโหหลายทีมคงจะดึงตัวมายากแต่ปรากฏว่าเป็นบุรีรัมย์นะครับที่กล้าทุ่ม ยุงเคอร์อายุ30ต้นๆแล้วก็ผมว่าด้วยโปรไฟล์ด้วยความสามารถเนี่ย คือมาแล้วยกระดับแผงหน้าได้แน่นอนนอกจากเขาจะเป็นศูนย์หน้าที่จบสกอร์เนี่ยคมกริบแหละเขาเป็นคนที่วิ่งหาช่องได้ดีและบุรีรัมย์ก็มีตัวป้อนดีผมว่าเนี่ยเอามาใช้งานได้เลยไม่ต้องสุ่มเสี่ยงซึ่งบุรีรัมย์จะส่งแคสเปอร์ยุงเคอร์เนี่ยลงเล่นในฟุตบอล AFC Champions League นะครับโอ้โหเสริมโหดมากแล้วลองคิดภาพมีทั้งบิสโซลี่แคสเปอร์ยุงเคอร์ ไหนจะมีสุพนัทเหมือนตาอีก แต่ผมไม่แปลกใจที่บุรีรัมย์เขาเสริมยุงเคอร์มานะเพราะว่าเกมรุกตัวเลือกมัน ที่มันจะใช้งานได้เต็มๆฝากความหวังไว้ได้เนี่ยมันมีไม่เยอะเอายุงเคอร์มาเนี่ยฝากความหวังไว้ได้ถ้าเกิดดูใครเป็นแฟนเจลีกต้องรู้จักอยู่แล้วแคสเปอร์ยุงเคอร์ คือถ้าตอน peak ๆเนี่ย ยิงได้ทุกทีมอะ แต่ตอนนี้ drop ลงไปก็เดี๋ยวรอดูกับมาตรฐานไทยลีกที่มันไม่เท่าเจลีกไม่แน่แคสเปอร์ยุงเคอร์มาอาจจะยิงกระจายก็ได้ใครจะไปรู้ก็เดี๋ยวรอติดตามรับชมแล้วกันแฟนบุรีรัมย์น่าจะ happy กับดีลนี้นะถือว่าเป็นดีลพิเศษเลยนะครับอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็แนะนำนี่เลยนะครับเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้ไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ